ผมคิดว่าถ้าเกิดตรงนี้นะครับไม่มีต้นไม้นะครับไม่แน่ดินอาจจะมาถึงนี่ก็ได้ครับที่มันชะลงไปนะครับ อ๋อมียางนาด้วยครับนี่ผมนึกว่าป่านี้จะไม่มียางนามีครับนี่มีหนึ่งต้นครับนี่คือป่าวัดสุภัทบูรพารามนะครับตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือที่ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่า วัดใหญ่นะครับ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดสุภัทบูรพาราม ตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับมีต้นไม้ ที่เป็นไม้ปลูกนะครับจำนวนมากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาคุณผู้ชมไป เที่ยวชมดูนะครับว่ามีต้นอะไรยังไงบ้างนะครับ ที่อยู่ต่อหน้าคุณผู้ชมขณะนี้นะครับก็คือ เหล่าต้น ประดู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ต้นประดู่ ก็จะมีหลายต้นนะครับ ประดู่เหล่านี้นะครับ เกิดมานานแล้วนะครับประมาณสักไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับเพราะว่า ผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ นี่นะครับด้านล่างก็จะมีสระน้ำนะครับซึ่งก็จะมีปลาด้วยนะครับเป็นปลาดุกปลาอะไรนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม้ประดู่นะครับที่ถูกปลูกอยู่ที่ริมสระแห่งนี้นะครับก็ จะมีการเรียงต้นนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับนู่น ฝั่งนู้นนะครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนข้างๆโบสถ์นะครับ โอ้ ต้นนี้มันมีรูนะครับมันน่าจะ มีแผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มันพยายามที่จะ เอาเนื้อตัวเองเนี่ยนะครับมาหุ้มนะครับแผลของมันไว้นะครับเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของมันนะครับเนี่ยเป็นความชาญฉลาดของต้นประดู่เลยนะครับ รวมไปถึงต้นไม้อื่นด้วยเลยนะครับ นะครับเนี่ย ตรงนี้ครับ ยืนต้นเป็นแถวเป็นแนวนะครับสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมนี่ แต่ละต้นนี่สังเกตว่า มันจะยืนต้นนะครับแบบ ยืดยาวขึ้นไปเลยนู่นนะครับ บางต้นนะครับก็จะมีผลด้วยนะครับนี่ สังเกตดีๆนะครับก็จะมีผลนะครับ ซึ่งผลก็สามารถเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับนี่ สำหรับระยะในการปลูกนะครับนี่ประมาณสัก2 เมตรนะครับประมาณสัก2 เมตร นะครับแต่บางจุดนี่ก็จะอันนี้จะห่างหน่อยนะครับสัก4 เมตรหรืออาจจะเป็นต้นที่มันตายก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับ แต่พอมาส่วนนี้นะครับรู้สึกจะเมตรครึ่งเนี่ย <laughs> ระยะเอาเป็นว่าระยะไม่สม่ำเสมอก็แล้วกันนะครับ เนี่ยระยะนี้ก็จะ ไม่กว้างนักนะครับไม่กว้างนัก ครับแต่ว่าทุกต้นนี่นะครับยืนต้นสวยงามนะครับนี่ ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ โซนฝั่งนู้นนะครับ ดินมันจะเซาะลงมาใช่ไหมครับ และส่วนที่เป็นรากไม้นะครับเห็นไหมครับ รากไม้มันจะ ทำหน้าที่ยึดนะครับ บางทีมันก็ยึดไม่ได้นะเนาะตรงนั้นยึดได้เยอะกว่านะครับ ส่วนนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ รากก็ทำหน้าที่ยึด นะครับ ไม่ให้ดินมันชะ ลงมากเกินไป ผมคิดว่าถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ไม่มีต้นไม้นะครับ ไม่แน่ดินอาจจะมาถึงนี่ก็ได้ครับ ที่มันชะลงไปนะครับ นี่คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของต้นไม้นะครับ ถ้าเราปลูกที่ริมสระน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูป่าใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ที่เป็นป่าที่ใหญ่มากๆกันครับ อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี่ก็ ไม่มีผลนะครับ น่าจะผลหมดแล้วนะครับ หมดฤดูมะม่วงแล้วนะครับ ต้นตะขอ ก็จะมีหลายต่อหลายต้นนะครับนี่คุณผู้ชมครับ โซนนี้จะเป็นโซนป่าปลูกนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะปลูกพร้อมๆกันกับ ต้นไม้ที่อยู่ริมสระน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม้ประดู่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นไม้แดงนะครับ นี่ อยู่ข้างหลังไม้แดงก็จะเป็น ขี้เหล็กนะครับ เป็นต้นขี้เหล็ก ก็จะมีต้นโพนะครับนี่ต้นโพใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในวัดก็จะเป็นต้นโพนี่แหละนะครับ นี่ครับ เหมือนฝนจะเพิ่งตกลงมาเห็นไหมครับนี่น้ำมันขังอยู่นะครับ ชื้นๆแต่ว่า ไม่ตกแรงนะครับ ไม่ตกแรง อันนี้มีต้นมะม่วงนะครับ มีต้นแดงนะครับ มีกอไผ่ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ ก็จะมีนกเห็นไหมครับนี่ มีนกเอี้ยงตัวหนึ่งครับนั่นเห็นไหม ตรงนั้นนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใบไม้นะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นใบไม้ที่เพิ่งผลิออกมาใหม่ๆนะครับ เนี่ยนะครับ เหตุผลที่เพิ่งผลิออกมาใหม่ก็เพราะว่าไอ้ฤดูแล้งนะครับ ตรงนี้จะแล้งมากๆนะครับ อากาศจะร้อนมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ น้ำนี่ไม่มีนะครับ พอไม่มีน้ำนั่นหมายความว่า เขาจะต้องลดการคายน้ำซึ่งต้นไม้เขาก็ต้อง ทิ้งใบนะครับ ให้ใบเก่าร่วงนะครับ รอเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าฝนมาแล้วนะครับ เขาก็ ผลิใบออกมาใหม่นะครับ ดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะมีเสียงนกเสียงสัตว์ต่างๆนะครับ ร้องนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ในป่าก็ต้องมีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่นะครับ นี่นะครับ ส่วนกุฏิต่างๆนะครับ ของพระนะครับ ท่านก็จะสร้างไว้นะครับ อยู่ในป่าแห่งนี้เลยนะครับนี่ ตอนผมบวชนะครับ ผมก็มา อยู่ที่วัดแห่งนี้แหละนะครับ เป็นวัดในหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กนะครับ ต้นไม้เหล่านี้ผมก็เห็นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ อันนี้โอบไม่รอบนะครับ ผมเนี่ยโอบไม่รอบเลย เพราะว่ามันต้นใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็สูงด้วยครับ มีนกหลายตัวโบยบินไปนะครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ก็จะมีหลากหลายนะครับโซนนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ พระท่านกำลังทำวัดเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้ โซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นไม้แดงเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็จะมีต้นมะค่าแต้ด้วยนะครับนี่ นะครับ นี่มะค่าแต้ มะค่าแต้และก็มะค่าโมงด้วยครับคุณผู้ชม นี่ เนี่ยมะค่าแต้นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับส่วนมะค่าโมงนี่ครับต้นนั้นนะครับ โอ้โห พี่น้องตระกูลมะค่าเกิดเคียงกันเลยครับนี่ แต่ละต้นนี่สูงนะครับ สูงอยู่นู่นเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนั่นนะครับนั่น หลังสุดนั่น ต้นใหญ่นี่ก็คือ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับนั่น เป็นประดู่ครับคุณผู้ชม ประดู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นแดงนะครับ ต้นแดง สุดยอดสุดยอด สวยงามโอ้นี่แดง3ต้นเรียงกันเลยนะครับ แต่ละต้นนี่สูงนะครับนี่ ต้นมะม่วงต้นอะไรก็มีนะครับ นี่หลากหลายเลยมะกอกก็มีครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะกอกนะครับ นี่ครับ ที่แห่งนี้นะครับ พระท่านดูแลดีมากๆเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีการปัดกวาดนะครับ คือถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะดูดีกว่านี้นะครับ พอฝนตกปุ๊บนะครับ เนี่ยไอ้ลูกไม้ต่างๆนะครับ ก็หล่นร่วงลงมานะครับ นี่นะครับ ลูกไม้นะครับ เอาไปปลูกได้นะครับ เอาไปเพาะปลูกได้เลยนะครับ ลูกสวยมากเลยนะครับ อย่างนี้ต้นมันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผู้เป็นแม่นะครับ อันนี้ผู้เป็นแม่ ให้ลูกออกมานะครับ สวยงามนะครับ นี่ ต้นเนี้ยผมไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักนะครับ ในป่าแถบเนี้ยนะครับ เพิ่งมาเห็นที่วัดแห่งนี้แหละนะครับ ตามหามานานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆกันนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ผมจะแพนกล้องให้ดูเลยนะครับ จากซ้ายมาหาขวานะครับ นี่คือป่าวัดสุพัฒน์บูรพารามนะครับตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือที่ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่า วัดใหญ่นะครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีวัดใหญ่ มีวัดน้อย แล้วก็มีวัดป่านะครับ มี3วัดนะครับ ป่าแห่งนี้นะครับ ปลูกมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเกิดมาเนี่ยรู้สึกว่าผมจะเห็นแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อ๋อมียางนาด้วยครับนี่ ผมนึกว่าป่านี้จะไม่มียางนา มีครับนี่มีหนึ่งต้นครับนี่ นี่ มีต้นยางนาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีต้นมะค่าโมงนะครับมะค่าโมงอยู่ตรงนี้ โอ้มะค่าโมงนี่เขามีลูกเยอะนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่ครับ ไอ้ต้นใหม่ๆนี่เห็นไหมครับ เกิดจากลูกของเขาทั้งนั้นเลยนะครับเขาเกิดเองนะครับคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูว่า เขาอยากเกิดขนาดไหนนะครับ นู่นเขียวนี่มีแต่ต้นมะค่าโมงเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปปลูกนะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ มาหาเก็บเม็ดมันไปปลูกนะครับ นี่ครับโอเคครับ วันนี้ผม กลับมาเยี่ยม วัดที่ผมเคย บวชนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เห็นต้นไม้เติบโตนะครับ ตอนที่ผมบวชนะครับ เมื่อ 11 ปีที่ผ่านมาก็ ต้นยังไม่โตขนาดนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าโตเร็วไหมผมว่า เขาค่อยๆโตไปนะครับ ป่าเหล่านี้นะครับ เขาไม่ได้โตมากกว่าเดิมแบบผิดหูผิดตานะครับ แต่เขาก็ค่อยๆเติบโตของเขานะครับก็เป็นธรรมชาติของสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ